ขออธิษฐานนะครับที่จะให้ พระคุณความรักของพระเจ้า ปกป้องพวกเราทุกคนนะครับจากโรคภัย และโดยเฉพาะในช่วงนี้ ให้พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 24 มกราคมเป็นวันแรกของสัปดาห์ถ้าเราเริ่มต้นกับพระเจ้าที่ดีหนุนใจ พระเจ้าก็จะอวยพรทุกสิ่งที่เราทำในตลอดทั้งวันนั้น ให้เกิดดอกออกผลที่ดีนะครับ วันนี้พระธรรมที่มาถึงพวกเราใน1เธสะโลนิกาในบทที่4ข้อ1ถึงข้อที่12ผมตั้งหัวข้อว่าชีวิตที่ชอบพระทัยพระเจ้า ซึ่งพระคัมภีร์พูดไว้ถึง2ครั้งด้วยกันในข้อที่1นะ เป็นที่ชอบพระทัยประพฤติอย่างไรจึงจะเป็นที่ชอบพระทัย และอีกครั้งหนึ่งอยู่ในข้อที่3นี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า อันนี้ ชีวิตที่ ชอบพระทัยหรือทำตามน้ำพระทัยพระเจ้านั้นเป็น หัวใจสุดยอดหรือเป้าหมายสุดยอดหรือจุดประสงค์การที่พระเจ้าได้ทรง เรียกเรา หรือ หัวใจของการเป็นลูกที่เราควรจะปฏิบัติในต่อพ่อของพวกเรา พระคัมภีร์บันทึกทุก คำสั่งและคำสอนเป็นสิ่งที่เป็นพระประสงค์ที่อยากให้เราทำแต่ มีน้อยและไม่มากครั้งที่พระคัมภีร์พูดบอก เจาะจงเลยว่า นี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า และวันนี้เป็นอีกตอนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่พระคัมภีร์พูด มีทั้งหมด3สิ่งให้เราได้เห็นว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยที่ต้องการที่จะให้เราดำเนินชีวิต มี3ขอควายด้วยกันก็คือความบริสุทธิ์ 2ความรัก 3ความสงบสุข ให้เรามาดูความบริสุทธิ์ก่อนอยู่ในข้อที่3ถึงข้อที่8นะครับเราอ่านเองได้ให้ท่านเป็นคน บริสุทธิ์ มีคำว่าบริสุทธิ์ บริสุทธิ์บริสุทธิ์บันทึกถึงที่นี่ถึง4ครั้งด้วยกัน พี่น้องคำความบริสุทธิ์นั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าและพระคัมภีร์เรียกร้องพวกเราทุกคน พระคัมภีร์บันทึกไว้ตลอด โดยเฉพาะแม้กระทั่งในพระคัมภีร์เดิมพระเจ้าเรียกอิสราเอลเพื่อให้เขาเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์ พระเจ้าทรงชำระเราจากบาปเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ คริสเตียนเราจะต้อง นะครับ ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ครับ ประการที่ 1.1 นะครับ เปาโลได้พูดรายละเอียดลงไปถึงเรื่องความบริสุทธิ์ในเรื่องของเพศคือให้เว้น นะ เรื่องของการล่วงประเวณีหมายถึง การล่วงประเวณีหมายถึงการ มี ประพฤติผิดทางเพศ ที่ นอกเหนือคู่สมรสในชีวิตของพวกเรา นะ ทั้งที่ก่อน และหลังแต่งงาน ผมพูดอีกครั้งนะการล่วงประเวณีคือการ มีเพศสัมพันธ์ นะครับนอกเหนือจากชีวิตคู่สมรสของพวกเรา ทั้งก่อนแต่งและหลังแต่ง ชีวิตของคนในสมัยของเปาโล ในเมืองเทสะโลนิกาถือว่าเป็นเรื่องปกติถ้าเราเองคิดมองปัจจุบัน ในยุคปัจจุบันไม่แตกต่างอะไรกันที่ชีวิตของเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวแม้กระทั่งคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วก็ไม่สัตย์ซื่อแอบไปมีเพศสัมพันธ์กัน นะครับกับคนที่ทำไมครับ ไม่ได้เป็นภรรยาของพวกเรา เปาโลบอกให้เว้น 1.2 เปาโลบอกว่าให้เรารู้จัก มีภรรยาที่บริสุทธิ์ หมายความว่าอย่างไร ที่มีเกียรติหมายถึง เราจะต้องไม่ได้เสียกันก่อนแต่งงาน พิธีสมรสหรือพิธีแต่งงานเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ ที่คริสเตียนทุกคน นะครับ ควรที่จะ ทำไมครับรักษาชีวิตของพวกเรา ให้บริสุทธิ์หรือไม่มีเพศสัมพันธ์กับแฟนของเรากับ คู่ของเรา จนกระทั่งเราเอง ได้ผ่านพิธีการแต่งงานนี้ 1.3 ไม่ใช่ อย่างคนต่างชาติเปาโลใช้ในรูปแบบที่ ปฏิเสธคนต่างชาติคือคนที่ไม่มีพระเจ้า อย่างที่ผมเองพูดไปแล้วในสังคมปัจจุบันถือว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ปกติ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่อาย เป็นเรื่องที่คน ทั่วไปส่วนมากเขาปฏิบัติกันที่จะอยู่ด้วยกันก่อน แต่งงาน ถือว่าไม่แคร์ไม่สนใจถ้าอยู่ด้วยกันได้ก็อยู่ถ้าไม่อยู่ด้วยกันได้ ก็แยกกัน ทดลองอยู่ด้วยกันก่อนนั่นไม่ได้เป็นมาตรฐานหรือคำสอนที่พระคัมภีร์ได้พูดไว้ให้กับพวกเราที่เป็นคริสตชน 1.4 ไม่ล่วงเกิน หมายความว่าไม่หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเราเปาโลไม่พูดชัดเจน บอกว่าอย่าให้เราเองได้ทำผิดเรื่องนี้เนี่ย กับพี่น้องของพวกเราพระคัมภีร์ใช้คำว่าพี่น้องนะครับหมายถึงพี่น้องที่เป็นคริสเตียน อย่าให้เรามีเพศสัมพันธ์กัน นะครับคู่สมรสของพวกเราหรืออย่าให้เรามีชู้ นะครับนอกเหนือชีวิต คู่ สมรสของพวกเราทั้งก่อนแต่งและหลังแต่งงาน อย่าให้สิ่งนี้นั้นเราเอง ต้องทำผิดต่อพระเจ้าเลยและสุดท้าย เปาโลได้พูดใช้คำที่รุนแรงมาก นะเพราะ ว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงเรียกให้เราเป็นคนลามกแต่เรียกเราเป็นคนบริสุทธิ์ พระเจ้าพูดชัดเจนเหตุฉะนั้นคนที่ปัดกฎข้อนี้ทิ้งก็ได้ไม่ได้ปัดมนุษย์ทิ้งแต่ปัดพระเจ้าทิ้งและพระองค์เป็นผู้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้แก่เรา เปาโลกำลังพูดถึงว่าถ้าเราเองปฏิเสธ กฎคำสอนบัญญัตินี้ที่พระเจ้าเรียกร้องให้เราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นั้นเท่ากับเราปัดพระเจ้า การที่เราปัดพระเจ้าหมายถึงปฏิเสธพระเจ้า นั้นเท่ากับเราเองปฏิเสธพระวิญญาณ บริสุทธิ์ที่เป็นมัดจำสำหรับ ค่าไถ่เพื่อเราจะรอดในวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นเราเท่ากับเรากำลังปฏิเสธความรอดของพวกเรานะครับอันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ให้ข้อคิดกับพวกเรา ประการที่2ครับความรักพี่น้องครับอยู่ในข้อที่9ถึงข้อที่10นะครับไม่จำเป็นที่มีใครเขียนเปาโลบอกว่าไม่ต้องพูดอีก เพราะว่าเรื่องความรักนั้นเป็นเรื่อง ธรรมชาติของการเป็นคริสเตียนคนที่เป็นคริสเตียนบังเกิดใหม่แล้วเขาจะมีธรรมชาติของพระเจ้าในชีวิตของเราและ ความธรรมชาติของพระเจ้าหนึ่ง นั้นอันหนึ่งนั้นก็คือความรัก เพราะฉะนั้นพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของพวกเราไม่เพียงแต่ นะ สอนเราแต่พระองค์ยังสร้างชีวิตความรักของพระองค์ ให้ปรากฏออกมาในชีวิตของพวกเราเปาโลบอกว่าพวกเขาทำดีอยู่แล้ว แต่ว่าให้ มีความรักทวีมากขึ้นเปาโลใช้พูดคำนี้ถึง นะครับหลายครั้งด้วยกันก่อนหน้านี้ก็พูดในบทที่3ทำไมครับข้อที่12ความรักซึ่งกันและกัน จำเริญและบริบูรณ์เราต้องพัฒนาเราต้องเพิ่ม เราต้องทวีเราต้องเพิ่มพูนเราต้องให้ความรักของเราที่มีอยู่ ทำไมครับ เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นทุกๆวันประการที่3ครับคอควายความบริสุทธิ์ความสงบสุขครับอยู่ในข้อที่11หมายความว่าอย่างไร เปาโลพูดบอกว่าตั้งเป้าว่าอยู่อย่างสงบ หมายความว่า เราต้องหลีกเลี่ยงการขัดแย้ง พี่น้องชีวิตคริสเตียนของเราเป็นลูกแห่งสันติสุข เราจะต้องไม่มีการขัดแย้งกัน นะครับ แล้วไม่เพียงแต่ต่อพี่น้องของพวกเรา แต่เราจะต้อง ทำไมครับ ไม่ ขัดแย้งกันโดยเฉพาะกับคนที่ไม่มีพระเจ้าด้วย ชีวิตของพวกเราจะต้องอยู่อย่างสงบ เราจะต้องหลีกเลี่ยง เปาโลใช้คำว่าตั้งเป้าหมายถึงว่า ตั้งใจไว้ในชีวิต ว่าเราจะทำอะไรด้วยสุดกำลังของพวกเราว่าเราจะไม่พูดหรือไม่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำให้มีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น นะกับเพื่อนพี่น้องของพวกเราทั้งที่เป็นคริสเตียนและไม่เป็นคริสเตียน และเปาโลพูดในด้านบวกต่อไป คือให้ทำธุรกิจธุระและทำงานด้วยมือของตนเองหมายความว่าอย่างไรเป็นไปได้ไหมว่าการที่เราเองนี่เนี่ยจะหลีกเลี่ยง และอยู่อย่างสงบได้นั่นก็คือเราเองจะต้องไม่ว่าง นะครับเราต้องทำงาน เราต้องทำ ธุระของเรา นะครับเพราะถ้าเราไม่ทำธุระของเราไม่ทำงานเราว่าง อาจจะเปิดช่องว่างให้เราไปเที่ยวจุนจ้านยุ่งเรื่องราวของพี่น้องของพวกเราและนำมาซึ่งการ ทำไมครับปัญหาความขัดแย้งที่ นะครับมีขึ้นนะครับใน ระหว่างชีวิตของพวกเรานะฮะ เพราะฉะนั้น งานธุระนะ ของ ตน แล้วก็งานของตนเองเราสังเกตคำว่าของตน กับของตนที่พระคัมภีร์พูดถึงหมายถึงเป็นส่วนที่เรารับผิดชอบ เป็นสิ่งที่เราพึงควรกระทำเป็นสิ่งที่เราเองจะ ต้องทำไมครับ ต้อง ทำ คนอื่นมารับผิดชอบแทนพวกเราไม่ได้ อันนี้หมายถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในคริสตจักร ที่มีคริสเตียนบางคนที่ขี้เกียจไม่ยอมทำงานแล้วมาพึ่งคริสตจักรและเป็นภาระนั้นให้กับคริสตจักร นั้นเปาโลกำลังพูดถึงส่วนนั้นและไม่เพียงแต่คนเหล่านี้ไม่ทำงานไปเที่ยวจุนจ้านยุ่งเรื่องราว นะ <coughs> ของพี่น้องของคริสตจักรทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นซึ่งเราจะพูดต่อในบทต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรพวกเรา ทุกคนขอพระเจ้า ได้ทรง ให้พระคำของพระองค์วันนี้ที่จะเสริมสร้างชีวิตของเราเพื่อเราจะเติบโตขึ้นในความเชื่อ